สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ฮานอยก็ ล็อกเลข สามสิบ นะครับไปสองหน่วยนะครับ ก็ทำให้แนวทางที่เราวางไว้ดูนะครับก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ยังโชคดีนะครับที่ยังเข้า เลขดินทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็ ทั้งตัวเจาะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ยังพอได้ทุนคืนบ้างนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ เรามา สู้ๆกันต่อนะครับ เอฟ ซี ทุกคน รอบพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ศูนย์แล้วก็เก้านะครับ ตัวเจาะนะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าสามนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ เก้าสี่นะครับ เก้าหกนะครับ และ เก้าศูนย์นะครับ รอบพิเศษนะครับ ผมฟัน ศูนย์ให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับฟันให้ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าสาม เก้าหนึ่ง และ เก้าศูนย์นะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ หก ศูนย์หนึ่งนะครับ หกหกศูนย์นะครับ หก เจ็ดศูนย์นะครับ หกเก้าสามนะครับ หก เก้าหนึ่งนะครับ และ หก เก้าศูนย์นะครับ ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ วางไว้แปดแล้วก็เก้านะครับผม แปดแล้วก็เก้านะครับ ตัวเจาะนะครับ แปดศูนย์นะครับ แปดสามนะครับ แปดเจ็ดนะครับ แปดหนึ่งนะครับ และแปดห้านะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าสามนะครับ เก้าสี่นะครับ เก้าหนึ่งนะครับ และเก้าห้านะครับ ฮานอยปกตินะครับผมฟันแปดให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับฟันให้ แปดศูนย์ แปดสาม และแปดหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม และเก้าหนึ่งนะครับ สามตัวหกชุดนะครับ แปดศูนย์แปดนะครับ แปดสามแปดนะครับ แปดหนึ่งแปดนะครับ แปด เก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าสามนะครับ และแปด เก้าหนึ่งนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นนะครับผมวางไว้ สองนี่ก็เจ็ดนะครับ ตัวเจาะนะครับสองตัว สองสามนะครับ สองเก้านะครับ สองหนึ่งนะครับ สองหกนะครับ และสองห้านะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหกนะครับ และเจ็ดห้านะครับ รอบฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมฟัน สองให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองหกนะครับ สองห้านะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหกนะครับ และเจ็ดห้านะครับ สามตัวหกชุดนะครับ ห้าสองหนึ่งนะครับ ห้าสองหกนะครับ ห้าสองห้านะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดหกนะครับ และ ห้าเจ็ดห้านะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ